กะเพราเนื้อวากิวกับไข่ดาวแบบบ้มๆอย่างนี้
จานบิน
อืมเป็นกะเพราหมูกรอบแบบเผ็ดพ่นไฟครับพริกคือชัดเจนเลยนะโอ้น่ากลัวนะนี่น่ากลัว อือโอ้โหผมบอกเลยนะว่าเผ็ดพ่นไฟเนี่ยพ่นจริงๆนะ เขาปิดร้านเหรอ
ร้านอยู่ครึ่งร้านหมดแล้วหมดร้านแล้ว
เอฟซี พี่ปิดร้านขังผมเลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผม วันนี้ครับเเรามาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ก็จะพาทุกคนนะครับมากินร้านกะเพราร้านดังลุงหวังกะเพราพ่นไฟ
กะเพราพ่นไฟ
เป็นร้านที่มีเมนูผัดกะเพราที่นำผัดกะเพราเนี่ยไปชนะรางวัลใน Iron Chef แล้วด้วย กะเพราเนื้อนะกะเพราเนื้อ ซีดเลย ซีดเลยวะอยู่อยู่แถวไหนนะอยู่แถวนู่น
อยู่สามย่านเลย
อยู่สามย่านเลยแล้วนี่อะไรครับรปภ
ใช่ครับซ้ายเลยครับ
ซ้าย
ซ้ายเลย
ซ้ายเลยครับซ้าย <laughs> เฮ้ยจริงๆย่านนี้เรามาบ่อยมากเลยนะบรรทัดทองปะคือใกล้กันบรรทัดทองสามย่านอะไรเงี้ยคือมาบ่อยมากแล้วร้านก็ยังเก็บไม่ครบสักทีไม่รู้ว่าจะเก็บครบหรือเปล่าวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์คนโคตรเยอะแถวเนี้ยคนเยอะมากทั้งนักเรียนนักศึกษาเด็กมต้นมปลายมัธยมนะครับแบบที่
อะไรนะคะแบบพี่
ร้านอยู่ตรงไหนนะร้านอยู่ข้างในร้าน
อ๋ออยู่ข้างหน้านู้นค่ะ
อ๋อข้างหน้าใช่ไหมโอเคโอเค อ่า
ต้องจารึกเป็นไงล่ะ
กะเพราที่โลกต้องจารึกหนึ่งในห้ากะเพราในตำนานลุงหวังกะเพราพ่นไฟนะครับนี่ราราคาเริ่มต้นห้าสิบเก้าบาทนี่เลยใช่ไหมที่เขาไป Iron Chef มา สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราออเดอร์เมนูกันก่อนนะครับก็เอาเป็นเมนูเฮ้ยเมนูแบบ signature เขาแล้วน่าจะมีเขียนติดนะส่วนใหญ่จะเป็นกะเพราเนื้อนะครับผมเนื้อเอ็นแก้วเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกะเพราเนื้อโคขุนสับราดข้าวแล้วที่สำคัญไข่ดาวไข่ดาวของที่ร้านลุงหวังบอกเลยว่าโคตรดีเป็นไข่ดาวแบบข้างนอกมันจะเป็นไข่ขาวแบบกรอบฟูนะครับแล้วก็ไข่แดงวางข้างบนทับทีหลังแล้วก็ทำให้สุกแบบน้อยๆแบบเยิ้มๆคือข้างนอกจะสุกกรอบฟูและข้างในก็จะเยิ้มชุ่มฉ่ำแจ๊ะแจ๊ะ
อืม แจ๊ะแจ๊ะด้วย
เชี่ยแล้วใครเปิดไฟเนี่ย
พี่ไง
เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไข่ดาวก็จะราคาสิบสองบาทนะครับส่วนไข่ดาวกรอบลาวาแล้วกันจะเป็นสิบแปดบาทอืมไอเมนูของพี่เมื่อกี้เอาไข่ดาวกรอบลาวาด้วยค่ะแล้วก็กะเพราเนื้อตุ๋นไข่ดาวกรอบลาวาแล้วก็กะเพราเอ็นเนื้ออันนี้ได้เด็ดไข่ดาวกรอบลาวาแฝด
มีแฝดด้วย
มีแฝดด้วยแล้วก็เป็นเอ่อกะเพราเสือร้องไห้นี่ไข่ดาวกรอบลาวาจ้ะกะเพราเนื้อวากิวไข่ดาวกรอบลาวาแฝด กระเทียมเอ็นเนื้อไข่ดาวกรอบ ออเดอร์ได้เลยจ้ะขอบคุณนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกินกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วเราไปดูลุงหวังพ่นไฟกันครับ มาครับผมตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับเออหกเมนูเนอะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทีเด็ดก่อนไหมเมนูนี้ก็เป็นอันนี้กะเพราเนื้อโคขุนสับนะครับนี่กับไข่ดาวนี้ไข่ขาวกรอบๆฟูๆลอง สามโลห้าสิบหกโลร้อยครับ
ไข่ดาวไม่ใช่
แล้วก็ความเผ็ดอันนี้หกจานที่ผมสั่งมานะครับความเผ็ดจะอยู่ที่ระดับเผ็ดน้อยนะครับผมมีเผ็ดน้อยเผ็ดปกติเนาะ
ร้อยห้าสิบครับผมเออไม่ใช่
แล้วก็มีแบบว่าเผ็ดพ่นไฟ
อ่าฮะ
อ่า อืมหุยอร่อยรสชาติก็เค็มหวานนะครับผม ไข่ดาวแบบนี้ความพิเศษ อือหือ นี่ครับใส่เนื้อไปนิดนึงคลุกเคล้าไปแบบนี้ คำนี้ เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงมันเป็นกะเพราเนื้อที่อร่อยมากอืมชอบนะ
ไม่ผิดหวัง
นี่แค่เมนูแรกนะแบบว่าลุงหวังไม่ผิดหวัง
อ่า
อืมอร่อยอ่ะเนื้อเขาหอมนุ่มครับ หมดแล้วครับหนึ่งจานกินเมนูไหนต่อดี เนื้อเนื้อตุ๋นไหนนะ อันนี้เนื้อตุ๋นเนาะเอาเลยเอาเลย โอ้ยแซ่บว่ะเผ็ดน้อยมันกำลังดีแล้วโอเคเลยโอ้โหทุกคนครับเนื้อตุ๋นผัดมาแบบแห้งๆเนาะเนื้อชิ้นเป้งๆนะครับเนื้อแบบนี้เลยหอมแบบฉุนหอมกะเพราชัดเจนหอมพวกพริกแห้งของเขาอะ เนื้อตุ๋นดีมาก
อ่า
นุ่มๆเลยครับผม
ไข่ดาวขอถามนึกว่าไข่เจียว
อืม อือ
อย่าง
คือเอาตรงยอมรับเลยที่ผมมาร้านกะเพราลุงหวังวันนี้ไม่ใช่เพราะเมนูกะเพรานะเพราะผมอยากกินไข่ดาวเขา
มันเป็นระดับแชมป์ <laughs> แต่อยากมากินไข่ดาว
เออจริงเอ้ยคือไข่ดาวมันหากินยากไงคือมันไม่ค่อยมีนะครับ
อ่า อ่า
หายากนะ
อ่า ใช่ใช่
ฮะ อือหือ
อืมเสียง
อือหือ อันนี้อร่อย เนื้อตุ๋นใส่บนไข่ดาว แบบนี้กับข้าวสวยร้อนๆ สุดมากจริงๆกินไปแค่สองจานนะเอางี้แล้วกันร้านดีแห่งปีสองพันยี่สิบห้า
โอ้
ว้าว
ผมให้เลย
โหยให้เลย
ผมให้เลย
ไวมาก
ผมให้เลยแค่สองจานกินเท่านี้ผมรู้แล้ว
อืมที่พูดนี่คืออยากได้
แล้วที่ร้านผมดูบนกำแพงนะก็จะมีรางวัลนะ The Spoon จากช้างอะไรอย่างเงี้ย Iron Chef มีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีเปิดพิสดารแล้วอีกอันนึงจะเป็นปัญญาห้าดาวก็คือสี่รางวัลแบบจุกๆ
อ่า
สุดมากน็อตอันนี้จริง
สมกับสี่แชมป์เนี่ย อ่า
โอ้โหเนื้อจริง กะเพราเนื้อตุ๋นแปดสิบห้าบาทครับ ต่อไปกะเพราเอ็นเนื้ออันนี้มาแบบฉ่ำๆเลยครับโอ้โหเอ็นเนื้อเอ็นแก้ว ผมว่าจานนี้สุดนี่ทำแบบนี้เลย แล้วก็ราดไปบนเนื้อแบบนี้ โอ้โห เอฟ ซี ครับใครเล่าจะอดใจไหว
ผมก็ไปกินแทนนะ <laughs> อยากกินแล้วเนี่ย
อย่างนี้ด้วย
<laughs> อยากกินแล้ว
เฮ้ยใจเย็นยังไม่มี Super Thanks หนึ่งหมื่น
อ๋อเออรอรอก่อนเลย
รอก่อนรอก่อน สุดมาก
แปดห้าบาท
อันนี้ก็จานละแปดสิบห้านะครับอันนี้ไข่ดาวกรอบสองฟองสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบหกครับผม
สามสิบหกบาท ความนี้เอ็นเนื้อแน่นๆเอาไป โน้ตโคตรอร่อยคือวัตถุดิบเขาอะไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นเอ็นอย่างเงี้ยคือมันนุ่มมันเปื่อยหมดเลยละลาย อือหือ คือต่อให้คุณไม่มีฟันอะมีแค่เหงือกอะคุณก็กินได้
ก็ ว้าว
คือใช้ใช้เหงือกแบบ
ดุนเลย
ดุนดุน <laughs> ขนาดนั้น
เงี้ยคือนุ่มนุ่มแบบนั้นเลย
ไข่กดละ
ท้าทายความเผ็ดหน่อยไหมนี่เผ็ดน้อยนะผมว่าประมาณนึงละเผ็ดเอาเรื่อง หอมกะเพราหอมซอสปรุงหอมเนื้อแจมทีนึงได้ไหม
เฮ้ย
แน่ ว่าแล้ว
ผมขอเพิ่ม เอาเป็นกะเพราหมูกรอบเอาเผ็ดพ่นไฟ หนึ่งไข่ดาวแบบนี้ด้วยฟองเดียวพอครับแล้วก็เป็ดมีปะ
มี
เฮ้ยมีเป็ดด้วย
มี
ใช่
ครับผม
เอากะเพราเป็ดย่าง เผ็ดปกติอ่า
อ่า
แล้วก็มีอะไรคุณมีอะไรที่แนะนำไหม กากหมูมีเหรอ
เฮ้ย
เอากากหมู
เฮ้ย
น่าสน
กากหมูเผ็ดน้อยกากหมูขอไข่ดาวอย่างนี้สองเลยนะ
อ่าฮะ
ขอไข่คู่ไข่คู่
ไข่คู่
ขอบคุณครับเบนสั่งเลยอร่อยหมดแน่นอนสบายมาก
ความต่อเนื่อง
สามจานครับ อร่อยมาก อันนี้เห็นไหม
อันนี้ชื่อ
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อวากิวกับไข่ดาวแบบบ้มๆอย่างนี้เชี่ยไข่ดาวจานดาวเทียมปะเนี่ย
จานบิน
ร้อยห้า
อืม ไข่ดาวจานบิน
เออ
อืมกรอบมากอ่ะแบบนี้ครับมาดูเนื้อวากิวนี่แต่เมื่อกี้เจ๊เขาบอกว่าคือทางร้านอาจจะผัดมาแบบสไตล์แห้งๆนะฮะแต่กินเข้าไปนะ
ครับ
ความฉ่ำความนุ่มของเนื้อกินเข้าไปไม่รู้สึกทำให้เรารู้สึกมันแห้งเลย
อืม
ไม่เลย กะเพราเขาเหมือนกะเพราไอ้นี่เลยกะเพราสวนอะที่มันจะมีรสชาติฉุนๆแบบกลิ่นแรงๆอะใบกะเพรานี่กลิ่นจะแรงมากเหมือนกะเพราบ้านอะ อือหือ อร่อยว่ะ อร่อยมากนะบอกเลยคือกินไปเยอะๆมันจะมีความเผ็ดนอกจากพริกแล้วกันเป็นเผ็ดพริกไทยเผ็ดแบบสมุนไพรเขาอะ
ครับผม
เผ็ดกะเพราอะ
ร้อน
สี่จานแล้ว
สี่จานแล้วครับ ร้านเนี้ยผมว่า <coughs> คือถ้าใครไม่เคยกินเนื้อแล้วกันคือไม่ใช่ไม่เคยกินเพราะว่านับถืออะไรบางอย่างนะแต่ว่าไม่กินเนื้อเพราะว่าไม่ชอบกินเนื้ออาจจะลอง
เปิดใจ
เปิดใจใช่เพราะว่าจะทำให้คุณชอบเนื้อได้เลยผมว่าร้านเนี้ยอร่อย อันนี้ก็เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมเสือร้องไห้ก็จะ
มา
แล่มาแบบบางๆเนอะมันจะบางกว่าเนื้อวากิวนะครับผมนี่ แบบนี้ความเข้มข้นชอบไข่ดาวอ่ะ อือหือ อร่อยว่ะ อืม เดี๋ยวลองกินเนื้อพี่เสือดู
พี่เสือ
หอมมันเนื้อหอมเนื้อแบบหอมพุ่งออกมาเลย
อืม
เฮ้ยเนื้อเสือหอม อร่อย
หอมพุ่ง
บอกเลยว่ากะเพราหอมมากนะชอบกะเพรามาก สาขานี้ไม่มีกากหมู มีแค่สาขาศรีสมาน อะไรวะพริกแกงเนื้อตุ๋นดีกว่าแกงเนื้อตุ๋นอ่ามีพริกแกงด้วยลืมไปมีพริกแกงด้วยดีกว่า เมนูนี้นะเอาไปให้ออฟกินที่บ้านนะติดใจแน่นอนติดงอมแงมออฟอร่อยมาก
อ
ยิ่งออฟมันชอบเนื้ออยู่แล้วอ่ะโอ้โหกินแบบนี้ไปนะอืมเลยออฟกินไข่ดาวนะ
อ่า อืม
อืม
กะเพรา lover
อืมแต่พี่กลับไปไข่ดาวไม่เป็นอย่างนี้แหละ อืม
เอาไปทอดมัน
นี่ ทำนี้อืม เสือร้องไห้เก้าสิบห้าบาทครับ
อืม
อันนี้จะเป็นเอ็นเนื้อกระเทียมนะครับแปดสิบห้าบาทนะโอ้โหดูดิดูเอ็นอือกระเทียมแบบนี้โคตรน่ากินอ่ะ นี่ลองสิอย่าไม่ต้องมีข้าว อร่อยมาก
ถูกใจทุกเมนูเลย
เออยังต้องเมนูซอสพริกกันหน่อยอย่างนี้ลองดู ทุกคนครับ ไข่ดาวกินกับซอสพริกยังอร่อยอ่ะ
อ่า
อืม อืม นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าไข่ดาวถ้ามากินกับแม็กกี้น่าจะอร่อยแม็กกี้เพียวๆเลย
แบบไม่ต้องมีกะเพราด้วย
กินแบบประหยัดไงเดิน ลองสั่งข้าวฮะไข่ดาวกรอบสองฟอง ราดข้าวเปล่าๆพูดแล้วก็ลองเลย มาครับตอนนี้มาอีกสองเนอะก็จะเป็นอันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบแบบเผ็ดพ่นไฟครับแปดสิบห้าบาทนะร้านเนี้ยดูหมูกรอบโอ้โหดูพริกพริกคือชัดเจนเลยนะโอ้น่ากลัวนะอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวไข่ดาวกรอบสองฟองนะครับผมลองไข่ก่อนไหม
อ่า
กรอบๆร้อนๆ อร่อยเหมือนเดิมจริง นี่ครับหมูกรอบนี่เติมหมูกรอบกับกะเพรา ลองดูครับ อือโอ้โห
ยังไงครับผม
โอ้
อยากหุบปาก
โหผมบอกเลยนะว่าเผ็ดพ่นไฟเนี่ยพ่นจริงๆนะ
อืม
โอ้โหกลิ่นพริกคือมาแบบสุดมากสุด อือแล้วมาร้อนๆนะ
อ่า
อ๋อ อืม ไข่แดงช่วยหน่อยต้องพึ่งบารมีไข่แดงครับ โอ้โห ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดนะกินไม่ได้อันเนี้ยแต่บังเอิญว่าผมเก่ง
เอา
ผมก็เลยพอทนได้ อืม อ๋อ อันนี้อะไรซุป
สาหร่าย
อืมที่ร้านมีซุปสาหร่ายขายด้วยนะครับ นี่เป็นซุปสาหร่ายกระเทียมเจียวเต้าหู้เนาะสิบห้าบาทนะครับผม โอ้ร้อนไปใหญ่ <laughs> โอ้ร้อน
แก้เผ็ด
ร้อนไปใหญ่เลยมึง
ไม่แก้เลย
ไม่แย่ไม่ช่วยเลยเผ็ดกว่าเดิมด้วย อือเฮ้ยซุปสาหร่ายดีอะ อือหือ เฮ้ยแต่อร่อย ผมว่าถ้าใครสั่งแบบเผ็ดมากนะครับแนะนำว่าให้สั่งไข่ดาวมาคู่ด้วย
อืม
มันจะช่วยลดความเผ็ดลงประมาณนึงเลยโอ้ดูคำนี้ดิ
ตีตีเลย
อืม
เผ็ดจนเลย
อืม อืม หมูกรอบก็จะเป็นสไตล์แบบหนังกรอบเนื้อเต็มแผ่นนะฮะ มีอะไรหวานๆไหมนะเน้นเมนูอะกระเทียมปะ ไม่เอาเฮ้ยอยากลองข้าวไข่เจียวขอลองไข่เจียวที่ร้านหน่อยห้าสิบห้าบาทอันนี้หมดแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยสั่งมาสองเลยเหรอ
เอาแล้ว
โอ้สองฟองมาสองจานเลยจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหูน่ากินน่ากินนะเฮ้ยคืนนี้สี่สิบหกบาทนะข้าวสิบบาทไข่ดาวสามสิบหกกินกับแม็กกี้
ไม่ถูก
น่าจะเด็ด
ใช่
เรามาต่อที่กะเพราเป็ด แปดสิบห้าบาทโอ้โหเนื้อเป็ด ชิ้นเป้งๆอันนี้ผมสั่งเป็นเผ็ดกลางเนอะ
ใช่ครับผม
ระดับเผ็ดกลางลองดูครับ ถ้าเรียกว่าเป็นกลิ่นอายแบบกะเพราชัดเจนเลยแล้วก็เผ็ดแบบยังไม่ได้เผ็ดเกินเบอร์เผ็ดกลางเหมาะสมแต่ก็เผ็ดอยู่นะเฮ้ยผมโอเคโอเค อือหือ เบนบอกว่าน้ำพริกน้ำปลาที่ร้านเด็ดใช่ไหม ลองอ่ะอืม เดี๋ยวมา อืม อู้ใส่พริกน้ำปลาไปเขาหน่อยเฮ้ยพริกน้ำปลาโอเค อืม
texture เป็ดเป็นไง
รสชาติเป็ดผมว่าเป็ดเป็ดนุ่มชิ้นใหญ่ๆหอมเนื้อนุ่ม อืม อืม
ว้าว
พริกแกงเอ็นเนื้อเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทครับ อืมพริกแกงก็มี
แต่ตอนนี้
อืม อืม ข้าวไข่เจียวอืมขอบคุณค่ะร้อนเลยจ้าสองฟองจานเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบบาทสองฟองเฮ้ยจริงเหรอ อืม อันนี้ เมนูที่ผมอยากจะลองสี่สิบหกบาท นี่ประมาณนี้อืม อ่า วิหอมอ่ะ
อืม
เป็นข้าวไข่ดาวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอร่อยมาก อืม อืม อร่อยนะ สั่งไข่ดาวสองฟองร้านทำมาผิดให้สองจาน ไม่เป็นไรอร่อยรับได้ อืม เหมือนเราดูสนุกและ happy กับไข่ดาวเขามากเลยนะ
แต่มันร้านกะเพรา
แต่ร้านเขาเด่นกับเรานะ
ใช่
อืม
ทำยังไงอะ
อืม อ๋อเขาปิดร้านเหรอ
ร้านหยุดครึ่งวัน
เอฟ ซี
หมดร้านแล้ว
พี่ปิดร้านขังผมเลยเหรอ วันนี้หยุดครึ่งวันเหรอครับโอ้โห
เอาแล้ว
เอาไม่เป็นไรนะ อ๋อทำได้อยู่ใช่ไหมฮะอ่าอ๋อแต่แต่ปิดร้านไว้ให้ผมนั่งนั่งกินอ๋อไม่รับลูกค้าแล้ว
ได้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รับลูกค้า
ปิดให้พี่กินคนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยเราพรีเมียมยังอะ
เฮ้ย
ปิดร้านให้เรากินเลยเหรอโอ้โห <laughs> เราควรดีใจใช่ไหมมันมีอยู่สองแบบไงเวลาแม่ค้ามาปิดร้านปิดให้เรากินกับอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ปิดไล่เรา <laughs> อืม
อ่ะดีขึ้นดีขึ้น
อืม มาครับพริกแกงเอ็นเนื้อตุ๋นขอลองพริกแกงของลุงหวังหน่อยเป็นพริกแกงที่ใส่ใบกะเพรานะครับนี่ กะเพราใช่ไม่ใช่โหระพานะ ไม่ชัวร์กินหน่อย
โหระพาหรือเปล่า
เป็นกะเพราจริง
อ่า
เนี่ยใบกะเพราเลยคือกลิ่นกะเพรามันฉุนออกมาเลยครับปกติผมเคยกินพริกแกงเคยกินแต่ใส่ใบโหระพาอันนี้ก็ใช้ใบกะเพราเฮ้ยแต่มันหอมนะ
เข้าอยู่
อือ เนื้อตุ๋นแบบจุ๋ยๆ อืมรสชาติพริกแกงเผ็ดเค็มเข้มข้นเออตัวพริกแกงอ่ะหอมชัดเจนเออเครื่องแกงโอเคนะแต่ผมชอบกะเพรามากกว่า
อ่า ชอบไข่ดาวที่สุด
<laughs> อืม แป๊บนะไข่เจียวเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาท
จานนี้มันใหญ่มากเลยนะ
ห้าสิบบาท
โอ้โห
โอ้
โอ้
ห้าสิบบาทโอ้ลุงหวังไม่ผิดหวัง โอ้โหจังหวะนี้
ดูท่า
อือหือ
ท่าอะไรวะ
ให้ดูท่าก่อน
อือหือโอ้โหไข่เจียวดูแบบกรอบๆฟูๆ
กรอบ
อือหือเฮ้ยคือมันจะมีรสชาติกว่าไอตัวแบบไข่ดาว
ไข่ดาว ไข่ขาวอ่า
ใช่แต่ว่าความกรอบความฟูอะ
เหมือนกัน
พอๆเลยกรอบๆเหมือนกัน
สรุปมาแล้วนี่เรามากินไข่ใช่ไหม
เฮ้ยกะเพราแต่ว่าไข่ด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
กรอบกรอบ
อืม
กรอบฟู
ก็อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกไงคะว่าพี่มาร้านเนี้ย
อ่า
เพราะไข่ดาว
อ่
นั่น
ไม่ใช่เพราะกะเพราอันนี้เรื่องจริง
า
แล้วเริ่มไปไข่เจียวละ
อ่า
<laughs> อืม อืม
สิบสองจานครับผม
อืม
โอ้ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาก
โอ้ยจีกินได้ไม่มีใคร
แล้วดูหน้าเขาดิ
สั่งกับพี่กันเลย
สั่งเพิ่มไหมสั่งเพิ่ม
ครับผม
เมนูที่ร้านโคตรเยอะ อ๋อของกินเล่นเฮ้ยเมนูทานเล่นก็มีนี่ว่าเอาหมูสะเต๊ะ
อ่า อืมอืมอืม
เนื้อสะเต๊ะลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้ออย่างละห้าไม้ปอเปี๊ยะไส้กะเพราหมูสับจำนวนสี่ชิ้นห้าสิบเก้าบาทห้าดาว
อืม ห้าดาวด้วย
อันนี้อ่านหมดเลยเอาเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูอื่นๆมาเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวมาลุยกันครับผม
อ๋อ ได้
นอกจากจะเป็นเมนูกะเพรานะครับก็ยังมีพวกเอ่อเมนูทานเล่นเนอะอันนี้แปลกแปลกที่สุดเลยเป็นปอเปี๊ยะผัดกะเพราครับนี่มีวุ้นเส้นอยู่ข้างใน อุ้ยลองดูนะ
เปล่าๆก่อนกรอบชัดเจนครับ
หืมเหมือนกินกะเพราผัดวุ้นเส้นที่หุ้มด้วยปอเปี๊ยะอืมแบบนั้นเลยน้ำจิ้มบ๊วย อืม
เออ
โอ้โห อร่อยคือได้กินแต่กะเพรามันก็เค็มเผ็ดอะเนาะแต่พอตัดน้ำจิ้มบ๊วยให้มีรสชาติหวานนิดหน่อยเฮ้ยเป็นของกินเล่นอร่อยมาก อือหือ เดี๋ยวไว้ให้ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะครับผม โอ้ ลูกชิ้นดีอ่ะ อืมน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับอารมณ์แบบเหมือนน้ำจิ้มเกี๊ยวทอดซอสมะขามอ่ะ
อ่าฮะ
ลูกชิ้นหมูเหลือไว้ให้
อ่าฮะ
หมูอร่อย
หมูอร่อย
แต่เนื้ออร่อยกว่า
ก็เลยเหลือ
อืม
หมูไว้ให้อ๋อ
<laughs> อร่อยจริงอ่ะ สงสาร
อ๋อโอเค เดี๋ยวไว้ให้
อ่าทีนี้เป็น เมนูสเต๊ะมีเนื้อกับหมู
อืม
ผมว่าอันนี้ไม่ต้องเดาเลยว่าเนื้ออร่อยกว่าแน่นอน
อ่ามาลองดูกัน
แต่ลองหมูก่อนมีขนมปังมาให้นะครับจิ้มอาจาดเนาะแล้วก็อุ้ยน้ำจิ้มเขาสีข้นมากเลยอะ ไม่ได้เป็นสีแบบที่เราเคยกินนะ
อ่า น้ำตาลเข้ม
โอ้โหคำเดียว
อืมเฮ้ยแต่นี้หมูอร่อยว่ะ
แต่ยังไม่ได้ลองเนื้อ
อืม
เพราะพี่เขาค่อย
อืมอืมโอ้ยรส
โหดจัด
เรามาลองเนื้อบ้างเนื้อสีแบบว่า
เข้มเข้ม
ลองมันจิ้มดู ยอมรับเลย
ว่า
เนื้ออร่อยมากอือหือนี่ครับ
เนื้อคู่เจอแล้ว
เอ้ยนี่เนื้อคู่เฮ้อจริง อือหือ เนื้อดีพวกคุณอืมลองนะลองนะอร่อย แล้วก็ที่ร้านแบบว่าพวกน้ำสมุนไพรก็มีกระเจียว
ฮะ เจี๊ยบ
เฮ้ย
กระเจี๊ยบน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม
อ่า หืมเสียงกลืน
เกลือเกลือเลย
โอ้โห
ปักตะกร้าไว้ให้
ไม่มีไม่มี
เอาไม่ใช่
อันนี้เพื่ออร่อยนะอร่อยแล้วก็แบบสปอนเซอร์แบบว่าพวกเครื่องดื่มดังๆก็จ้างได้นะครับ
จะกินให้อย่างนี้เลยอ่ะ
ผมผมจะดื่มให้แบบ
อ่า
มีความอร่อยแบบนี้เลยนะ
ยังไงขออีกทีโชว์
ทีอีกทีนึงที
เสียงนี้เลย
โอ้ยแต่เสียงนี้ไม่เอาเสียงนี้ไม่เอาเสียงนี้ไม่เอา ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน
ลุงหวังลืมแล้ว
ลุงหวังกะเพราพ่นไฟ
อ่า
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมสาขาสามย่านนะที่ผมมาวันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
มันหยุด
หยุดเดือนละหนึ่งครั้งประมาณนะครับผมแล้วก็ที่ร้านรู้สึกว่าจะมีสามสาขานะครับแต่ว่าสาขาที่ผมมาเนี่ยก็ตามกันมาได้ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวแน่จะปักไว้ให้ตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับผมก็ไป search กันได้
อืม
แล้วเจอกันเทปหน้าครับผมแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เอย
อะไรวะ
เราวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ อืมอ้าวเนื้ออ้าวอ้าวไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะเอาเบนเบนเบนกินอะไรเบน
พี่เบนแล้วพี่เบน
อืมแม่อ้าว อร่อยไหมนี่เราต้องกินให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
จะเป็น end credit ที่ยาวที่สุด
อืมเฮ้ยหมูอร่อยเนื้ออร่อยนะถ้าเป็นสเต๊กอะแต่ลูกชิ้นอะผมให้เนื้อ อืม พอบอกว่าเนื้ออร่อยดูดิไม่มีใครกินหมูเลย
ก็พี่บอกว่าเนื้ออร่อยอ่ะต้องกินเนื้อ
หมูผิดตรงไหน
สเต๊กหมูอันนี้อร่อยกว่าอร่อยกว่าเนื้อ
จริงเหรอนี่พี่ชอบเนื้อ
หนูชอบหมู
อืม แต่พี่ชอบหนู มีอะไรป่ะ
อยากคัดเลย
<laughs> กัดเลยผมแม่ง